ภูมิธรรมไม่กล้าหือ ปมทักษิณบอกอนาคตอาจต้องกลืนเลือดร่วมงานภูมิใจไทย ภูมิธรรมไม่ขอก้าวล่วง หลังทักษิณบอกอนาคตอาจต้องกลืนเลือดร่วมงานภูมิใจไทย มองขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเมืองขณะนั้น หากจำเป็น 16 กค 2568 นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีการลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ มีนัยยะทางการเมืองหรือไม่ ว่าขอให้ไปถามนายอนุทินชาญวีรกูล อดีตรองนายก และรมว.มหาดไทย เพราะทั้งหมดนายอนุทินเป็นคนจัด ตนเองเพียงมาเปิดงานเท่านั้น และตอนแรกจะเปลี่ยนจังหวัด แต่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ เนื่องจากมีการเบิกจ่ายงบประมาณไปบ้างแล้ว จึงบอกว่าไม่เป็นไร เพราะมาทำงานตามหน้าที่รักษาการนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่รับผิดชอบเรื่องนี้ และไม่กลัวว่าจะเป็นเกมการเมืองอะไร เมื่อถามว่าการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 5 จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นรักษาการนายกจะลงพื้นที่ช่วยหาเสียงหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่า ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็คงจะลงพื้นที่ แต่ต้องหาโอกาส และต้องจัดการให้ถูกต้องตามกฎหมาย และดูเวลาที่เหมาะสม หากอยู่ในเวลาราชการก็จะลา ผู้สื่อข่าวจึงถามย้ำว่า แสดงว่ามีแผนที่จะลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงในช่วงวันหยุดอยู่แล้วใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่า ไม่ได้มีแผน แต่ต้องดูงานของกระทรวง เพราะตอนนี้งานของกระทรวงยังเป็นงานที่จำเป็น ซึ่งวันนี้ที่ลงพื้นที่ เพราะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อถามย้ำว่าหนึ่งเสียงมีความสำคัญกับรัฐบาล เนื่องจากเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำจึงต้องรักษาฐานที่มั่นให้ได้ใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่า ทุกเสียงมีความสำคัญกับทุกพรรคการเมือง เมื่อถามว่า นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะลงไปช่วยผู้สมัครหาเสียงหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่า ขอให้ไปถามนายทักษิณเอง เมื่อถามว่า ในอนาคตจะมีโอกาสกลับมาจับมือกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ เนื่องจากก่อนหน้านี้ นายทักษิณเคยระบุเอาไว้ว่า การเมืองขณะนี้อาจต้องมีการกลืนเลือดหลายปี๊บ นายภูมิธรรมกล่าวว่า เป็นทัศนะของนายทักษิณไม่ขอก้าวล่วง แต่การเมืองต้องดูสถานการณ์ณขณะนั้น ถ้าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดของประเทศชาติ พรรคเพื่อไทยก็จำเป็นต้องกลืนเลือด แต่โดยรวมเราไม่ร่วม ที่มาพูดทุกวันนี้เป็นการพูดที่เกินเลย อย่างนายอนุทินก็พูดจะได้เปอร์เซ็นต์อะไรเป็นการพูดที่เกินเลยและโกหก ความเป็นจริงเป็นอย่างไรนายอนุทินรู้อยู่ เชื่อว่าผู้สื่อข่าวกระทรวงมหาดไทยก็พอทราบ ที่จะจัดการหลายเรื่องที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดได้ ผมจะตรวจสอบอย่างเข้มข้น โดยไม่ได้มีการไม่พอใจอะไร ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ คุณอนุทินหากทำงานอย่างตรงไปตรงมาก็ไม่ต้องกังวล และไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกระโตกกระตากให้คนรู้ รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว นายภูมิธรรมกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังนายภูมิธรรมได้ให้สัมภาษณ์เสร็จสิ้น พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รมท.กลาโหม รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่มีภารกิจเดินทางไปยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในเวลาไล่เลี่ยกัน ได้เดินเข้ามาทักทายนายภูมิธรรม ที่ได้สวมใส่ชุดชรบเต็มยศเป็นครั้งแรก ก่อนจะแซวว่า หล่อมากครับ มีทั้งราชสีห์และคชสีห์เลยครับ ซึ่งราชสีห์เป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงมหาดไทย ส่วนคชสีห์เป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงกลาโหม ติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้ได้ที่ Story News